คลิปนี้เราสองคนพาทุกคนไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศกันครับ รอบนี้เรามาพักกันที่รถบ้านครับ นี่เป็นครั้งแรกของเราเลยนะ เราไม่เคยได้พักรถบ้านมาก่อนเลย ต้องบอกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่เลย นอกจากนี้นะครับเรายังได้มีโอกาสทำแคมปิ้งกันด้วยครับทำหมูกระทะเป็นอาหารเย็นกัน เรายังพาทุกคนนะครับไปยังคาเฟ่น่ารักๆนะ ทั้งหมดเนี่ยครับอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเอง ที่นี่คือบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีครับ
Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่แถวบริเวณบ้านโป่งราชบุรีนะ ก็จะมาพักที่พักนะคะที่ ต้องบอกว่า เอ่อไม่เหมือนกับที่เราเคยไปนะ ที่จะเป็นโรงแรมอะไรอย่างงี้นะ เรามาพักแบบสไตล์แคมปิ้งนะคะ เป็นรถบ้านค่ะ เป็นคาราวานนะคะ ซึ่งที่นี่ก็มีนะคือมีมานานแล้วแหละ แต่ว่าเราเพิ่งมีโอกาสได้มานะ ก็เป็น ฟาร์มสานฝันเด็กน้อยนะคะ ที่อยากนอนรถบ้านนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันแล้วเข้าไปดูในห้องกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ตามไป ค่ะ เราเข้ามาด้านในนะ หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมี welcome drink ให้เรานะคะ แล้วก็มี ขนมให้ทานเล่นนี้นะ เหมือนแบบ เป็นเหมือนชีสเค้กสับปะรดอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองทานดูค่ะ อืม คือชาเขาไม่หวานนะ แล้วก็มีกลิ่นของแอปเปิลนะ เพราะเขาใส่แอปเปิลเข้าไปข้างในด้วยนะคะ ก็สดชื่นดีค่ะ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูในห้องพักของเรากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราออกจากตรงที่เป็นเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะพาเรามาที่พักนะ ซึ่งเราสามารถมาจอดรถได้เลยนะคะ ที่ข้างหน้า station ที่เราพักนะ บ้านพักที่เราพักเนี่ยก็คือเป็นท่าผานะคะ ก็จะเป็นรถคันนี้เลยนะ เป็นแบบ หลังที่เขาบอกว่าถ้าเป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดนะ เพราะว่ามีอ่างจากุซี่ส่วนตัวด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะ ค่ะ มาถึงนะ ก็ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี่ยสไตล์แคมปิ้งเลย มีแบบ เหมือนกางเต็นท์นะ <laughs> แล้วก็มีเก้าอี้แบบสนามแบบพับอย่างนี้นะ มีแบบว่า กระติกน้ำแข็งนะ ซึ่งเราสามารถเนี่ยลากไปขอน้ำแข็งฟรีได้นะคะ เขาบอกว่าตรง canteen ที่อยู่ข้างกับ คาเฟ่นะคะ เพราะที่นี่เขาก็จะมีคาเฟ่ของเขาเองนะ แล้วก็มีเออนะ พูดถึงแคมป์นะ เราก็ต้องนึกถึงอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบ ตะเกียงนะคะ ก็น่ารักดีนะ มีดอกไม้พอกรุบกริบ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเขาก็จะมีหม้อทอดไร้น้ำมันเนอะแล้วก็แบบว่ามีหม้อสุกี้ แล้วก็หม้อปิ้งย่างนะ รวมถึงอุปกรณ์นะคะ ในการทานอาหารเขาก็จะอยู่ในนี้พวกช้อนชามอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ มีสายแบบว่าไฟนะคะ ที่เอาไว้โยงเนาะ อ่ะ ก็น่ารักดีนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่เป็นครัวนะคะ ก็คือเอาไว้แบบ ล้าง พวกอุปกรณ์อาหารนะ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าให้แบบใส่เป็นพวกขยะเปียก แล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยภาชนะก็คือใส่ในตะกร้านี้ เดี๋ยวแม่บ้านเขาจะเก็บ ไปทำความสะอาดให้เรานะ และอันนี้ก็คืออ่างจากุซี่นะคะ ซึ่ง ก็ ค่อนข้างใหญ่เลย แต่ว่าเขา จะมาเซตให้เรานะ เวลาที่เราจะใช้หรือว่าจะปิด เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้แขกเปิดปิดเอง เพราะว่ากลัวว่ามันอาจจะพังง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะคะ ก็คือ รถบ้านคันนี้นี่เอง เย้นะท่าผานะคะ ก็เขาก็จะให้เราถอดรองเท้าไว้ด้านนอกนะคะ แต่ว่าถ้า มาช่วงฝนตกอาจจะเก็บ หน้าฝนเนาะต้องเก็บรองเท้าเข้าไปนะพอเปียกนะคะแต่แดเข้าไปดูข้างในกันค่ะ อ่า อู้นะเข้ามาถึงนะคะก็ แอร์เย็นต้องบอกแอร์เย็นดีนะชอบนะคะแล้วก็มีแบบโซฟานะคะ นะอยู่ด้านในนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะเป็นตัวยูนะคะ อุปกรณ์ที่นี่เนี่ยก็คือเหมือนแบบรถบ้านเขาเหมือน ซื้อมาจากต่างประเทศนะ ก็จะมีอุปกรณ์ที่มากับเขาด้วยมีฮีเตอร์อะไรเงี้ยแล้วก็มีตู้เย็นมีไมโครเวฟซึ่งเขาบอกว่าไฟที่นี่กับต่างประเทศมันมันไม่ตรงกันนะใช้ไม่ได้นะคะแล้วก็มีอ่างนะคะสำหรับ ล้างนะคะแล้วก็มีน้ำให้มีแก้วมีอะไรเงี้ยเนาะมีเตาด้วย มีอุปกรณ์หลายอย่างนะคะอ่า ประมาณนี้แล้วก็ มี ลำโพงบลูทูธข้างในนะสามารถที่ จะใช้ได้นะคะฟังเพลงในรถเนาะ แล้วก็สามารถเปิดซันรูฟได้ด้วยค่ะนะเอาแสงเข้ามาใช้นะ เราไปดูบริเวณข้างในห้องนะคะก็คือ
ตอนนี้นี่นี่นี่
นี่
<coughs> นี่ไมโครเวฟ
อ่าใช่
ไมโครเวฟนี่ตู้เย็น
เพราะไมโครเวฟของเราซึ่งใช้ไม่ได้นะคะแล้วนี่ก็คือตู้เย็น <laughs> นะก็เป็นยี่ห้อต่างประเทศเลยนะ
นี่แล้วก็มีเตาอบ
อ่ามีใช่มีเตาอบนะคะ
นี่ มีเตาไฟฟ้าคือมีครบ
คือมีอุปกรณ์ครบแต่ ใช้ไม่ได้อ่ะต่อไปก็เขาบอกว่าสามารถใช้เป็น prop ถ่ายรูปได้นะทุกคน <laughs> นี่ก็คือตู้เสื้อผ้าค่ะเออ อ่าต้องออกแรงนิดนึงนะ ก็จะแบบ เป็นอ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันเพราะว่าสเปซข้างในเนี่ยมันค่อนข้างจะ ไม่ได้ใหญ่มากนะก็นี่ก็คือเตียงนอนนะคะแต่แด นะถ้าสำหรับคนที่ตัวยาวๆหน่อยก็นอนลำบากอยู่เหมือนกันนะ <laughs> โอเคแต่ก็น่ารักนะครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ก็ มีสลูปข้างบนนี้ด้วยนะแล้วก็มีแบบเนี้ยพวกตกแต่งสไตล์เหมือนอยู่บ้านเลยน่ารักดีนะแล้วก็มาถึงห้องน้ำค่ะ อ่ะ พื้นที่มีน้อยใช้สอยอย่างจำกัดนะทุกคน ก็อันนี้ก็จะเป็นโถชำระนะ ซึ่งก็จะมีขั้นตอนการใช้นะ เขาจะมามีเจ้าหน้าที่ demon การใช้นะคะของในรถนี้ทั้งหมดนะ บ้านพักนะคะนะ ก็อ่ะ นี่เป็นตะกร้าที่มีแบบ มีแบบผ้าขนหนู มี shower cap มีอุปกรณ์ amenity ให้ใช้นะคะ แล้วก็รวมถึงอันนี้ด้วยนะ เป็น hair dryer นะคะ อ่ะ ก็มีอ่างเล็กๆเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น shower นะคะ เขาบอกว่าสามารถใช้น้ำร้อนน้ำเย็นได้เลยนะ อ่ะ ก็เก๋ๆนะ ครั้งหนึ่งนะ ไหนๆมาแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะทุกคน <laughs> แต่ที่สำคัญก็คิดว่าอาจจะได้ ภาพน่ารักน่ารักนะ เออ จากที่นี่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ ค่ะที่นี่นะคะเขายังมี canteen นะ ซึ่งเป็นห้องเล็กๆนะสำหรับแบบว่าให้มานั่งทานอาหารได้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเขาก็จะมีแบบพวกขนมให้ทานนะคะเนี่ยมี snack มีแบบมาม่าเนาะแล้วก็มีถ้วยชามนะ มีตู้เย็นนะ แล้วก็มีแบบเนี่ยชากาแฟฟรีนะคะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ แอบก็ดีงามอยู่นะ มีแบบแก้วมีขนม นะคะ แล้วก็มี อันนี้เครื่องชงกาแฟอันนี้ อ๋อ มีแบบแคปซูลให้ด้วยนะ ว้าว
ของสตาร์บัค
ของ Starbucks นะ เป็นแบบอเมริกาโน่หมดเลยจ้าทุกคน อ่ะ แล้วก็นี่ชาเป็นนี้นะคะ ของยี่ห้อนี้ นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มาเปลี่ยนบรรยากาศนะสำหรับใครที่ไม่เคยมานะ ก็มาแบบนี้ก็ก็ก็ดีเหมือนกันนะ เออ ก็ชอบก็แบบมีเพลงแบบเขาก็เปิดเพลงแบบสไตล์แบบคันทรีนิดนึงนะ ค่อนข้างย้อนยุคนิดนึงอ่า
นี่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 ที่บอกเขาบอกให้ลากมาเติมเองคืออันนี้
นี่น้ำแข็งคืออันนี้นะคะ เขามีแบบ เอ่อเขาเรียกว่าถังกระติกน้ำแข็งที่ลากได้นะที่บ้านนะคะ แล้วก็มาเติมตรงนี้เองเลยจ้า อ่ะก็โอเคนะ รอดอยู่นะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย สำหรับคนที่มาพักที่นี่นะ เขาก็จะเป็น include หมูกระทะนะคะ ตอนเย็นมื้อเย็นนะ แล้วเดี๋ยวตอนเช้าก็จะมี breakfast นะ ก็เนี่ยตู้นี้เขาก็จะใส่แบบอาหารที่สำหรับ เป็นทานหมูกระทะซึ่งเรามาหยิบเองนะคะอ่าห้าโมงเขาก็จะมาเซตนะ
เดี๋ยวห้าโมงห้าโมงเดี๋ยวห้าโมงมาหยิบกัน
อันนี้ก็จะมีน้ำจิ้มมีแบบเครื่องปรุงอยู่ อืม เดี๋ยวเราหากาแฟทานกันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับข้างๆ canteen นะคะ ก็จะมีรถนะที่สะสมนะคะของ owner นะเจ้าของก็จะมีรถหายากอยู่นะ รถคันนี้น่ารักมากเลยรถ Dodge นะคะ ก็ค่อนข้างโบราณนะคล้ายๆ Transformer อยู่เหมือนกันนะ แต่แบบเป็น Transformer แบบสีพาสเทลนะคะ แล้วก็มีรถคันข้างหลังนะคะ
คาดิแลกคาดิแลก
หนึ่งเก้าเออหนึ่งเก้าอะไรนะห้าแปด
หนึ่งเก้าห้าแปด
นะ เป็นรถแบบที่อายุมากที่สุดในนี้ปะนะประมาณนั้นก็เออแล้วก็มีรถแบบสปอร์ตแบบคล้ายๆแบบอะไรนะแบทแมนอะไรอย่างงี้ก็มีนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะสำหรับคนที่ชอบแบบรถโบราณนะ
ใช่ เออมีรถเหมือนแบทแมนด้วย
ก็มาที่นี่ก็ได้ดูฟรีด้วยค่ะ ค่ะและที่นี่นะคะเขายังมีกิจกรรมให้ผู้ที่เข้ามาพักนะคะ ได้เล่นนะ ก็มี surfboard นะที่เล่นฟรีนะ ก็มีเจ็ตสกีแต่อันนี้ต้องเสียค่าใช้บริการนะคะ เขาก็จะมีทางลงแม่น้ำตรงนี้นะ แต่ว่าตอนวันที่เรามาเนี่ยฝนกำลังจะตกจ้า แล้วก็น้ำก็แบบไหลค่อนข้างเชี่ยวนะ ก็อันนี้ก็ไม่กล้าเล่นเหมือนกันนะ ก็ถ้าใครมานะช่วงอากาศดีๆก็มาเล่นได้นะคะ ฟรีนะคะ ค่ะจากที่เขามาเซตเตียงให้แล้วนะ ก็คือเรามีเตียงเสริมด้วย เขาก็จะเซตตรงที่บริเวณที่เป็น ด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยนะคะ ก็คือที่เป็นโซฟาเนอะก็จะมาต่อเป็นที่นอนให้อีกอันหนึ่งนะคะนะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ได้เวลาอาหารเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะ ก็มา ตรงนี้เลยนะคะที่แคนทีนนะ ก็จะมีแบบเขามาเซตเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเป็นเนื้อนะคะ แล้วก็มีผัก มีเซตผักนะ แล้วก็มีพวกขนมปัง มีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เขาบอกให้หยิบไปแต่พอทานนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้นะคะ แล้วก็พวกเครื่องเคียงต่างๆนะ เดี๋ยวเราไปทานหมูกระทะท่ามกลางสายฝนอันโปรยปลายนะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ค่ะหลังจากเราไปเอาอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ที่ อุปกรณ์ที่บ้านเราเรานะคะ ก็จะมีบอกเลยว่า อาหารนะคะ อย่างเช่นเฟรนช์ฟรายใช้เวลาให้ไฟเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เวลาอุ่นเท่าไหร่นะในหม้อเนี่ยนะคะ ทอดไร้น้ำมันเนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะลองทำกันดูค่ะ ค่ะเราก็เริ่มเอาของปิ้งกันแล้วนะ ก็คือเขาเป็นแบบกระทะแบบเทฟลอนนะเขาไม่ได้มีมันหมูมาให้แต่ว่ามันก็ไม่ติดกระทะนะ ก็ถือว่าดีนะคะทุกคน
มันจะมีที่แบบต้มชาบูอยู่ข้างๆด้วย
อืมใช่ ก็ใครจะทานแบบต้มก็ได้นะคะ นะ สู้ๆนะคะ <laughs> หมูกระทะบอกให้เราสู้ๆมา ค่ะ Good morning นะคะ ก็เช้าแล้วเดี๋ยวเรากลับมาที่นี่อีกทีหนึ่งนะคะ ตรงบริเวณ canteen นะ มาดู breakfast กันค่ะ อ่ะ ก็เครื่องดื่มก็ยังมีขายเดิมนะคะ ก็ที่จะเข้ามาในรายอาหารเช้าก็คือจะเป็นพวกนี้ ก็จะมีพวก ไข่ออนเซ็นโยเกิร์ตอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีพวกปาท่องโก๋นะคะ แล้วก็ครัวซองนะ
แต่พวกนี้เขาจะแช่เย็นไว้นะ
รวมถึง อ่าใช่แล้วเวลาเราเนี่ยเราต้องไปอุ่นอีกทีหนึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็มีพวกนมนมถั่วเหลือง
เราต้อง เราต้องมาอุ่นเอง
อันนี้มีแซนด์วิชเนาะ อันนี้คล้ายๆบานอฟฟี่นะ แต่ว่าทำเป็นเหมือนแซนด์วิชนะ
แล้วก็มีแซนด์วิชอันนู้นด้วยแซนด์วิชปกติ
ก็ อ่า ใช่แซนด์วิชปกติก็มีนะคะ
เป็นแซนด์วิชแฮมเนาะ
อ่าแซนด์วิชแฮมเขาก็จะมีเขียนบอกว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นครอฟเฟิล อ๋อ นะ คล้ายๆวาฟเฟิลเหมือนกันนะ อ่าโอเค ก็เดี๋ยวใครจะทานที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็หรือว่าจะไปทานที่รถที่ตรงแคมป์ข้างบ้านก็ได้นะ ก็จะมีเหมือนเดิมนะ เป็น snack เป็นแบบว่าโจ๊ก แล้วก็เป็นมาม่านะคะ ไปกันเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็มีตะกร้าใส่นะคะ แล้วก็ทานอะไรแล้วก็จะนั่งทานตรงนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะกลับไป เดี๋ยวเรากลับไปนั่งทานที่แคมป์ดีกว่า ให้ได้บรรยากาศ ไปกันเลยค่ะ
ไหนเอาอะไรมาบ้าง
ก็มีกาแฟนะ แล้วก็มีพวกแซนด์วิชนะคะ ไข่ออนเซ็นนะ เดี๋ยวไปดูกันที่โต๊ะที่บ้านดีกว่าค่ะ ค่ะ และสำหรับอาหารเช้าที่นี่นะ ก็มีอย่างนี้ได้แล้วก็จะมีครัวซองนะคะ ที่อยู่ในตู้ แต่ว่าก็คือเราต้องอ่าไปใช้หม้อทอด นะไร้น้ำมันนะ เป็นการอุ่นนะคะ ก็จะมีตัวของปาท่องโก๋เนาะ แล้วก็มีไข่ออนเซ็นนะคะ แล้วก็นี่มีโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะ แซนด์วิช นะ แบบนี้นะ ก็น่าทานอยู่นะ และอันนี้เนี่ยที่บอกว่าคล้ายๆบานอฟฟี่นะ แต่ว่า สองข้างมันเป็นแป้งขนมปังนะคะ ก็เดี๋ยวต้องลองทานดู แล้วก็พวก ชากาแฟ พวกเน็ตวิต้าเน็ตไอทีดีทีอะไรเงี้ยก็คือเป็น self-service เพราะว่าอันนี้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ นะแล้วก็มีขนมไทยเหมือนเมื่อวานตอนเย็นนะเราทานเป็นขนมกล้วย แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีมะพร้าวนะอร่อยดีเราก็เลยเขามีให้ทานอีกก็เลยเอามาทานนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็นั่งทานแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะก็ได้บรรยากาศแคมปิ้งอยู่นะตอนนี้ก็โชคดีที่วันนี้เนี่ยฝนไม่ตกนะคะ แต่ว่าแดดก็จะร้อนนิดนึงเมื่อวานเรายังไม่ได้มีโอกาสได้เปิดใช้จากุซี่เลยเดี๋ยวยังไง วันนี้ก่อนกลับเดี๋ยวเราจะให้เขามาเปิดให้เพื่อนๆดูนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ค่ะแล้วเขามา เปิดบ่อจากุซี่ให้เรานะ ก็คือที่นี่เนี่ยเขาจะไม่มียังไม่มีสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีห้องนี้แหละที่มี สระว่ายน้ำเล็กๆส่วนตัวนะ ก็คือเป็นอ่างจากุซี่ด้วยนะคะ เขาก็จะมีหมอนรองคอให้นะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราใช้ไหมแล้วก็ เนี่ยนะคะ เอามาเล่นตรงนี้นะ แล้วก็เด็กๆนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยน่าจะเล่นสนุกอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ลึกมากแล้วก็แบบ มีแบบผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เป็นอีกที่หนึ่งที่ก็เขาเรียกว่าน่ารักดีเปลี่ยนบรรยากาศนะสำหรับใครที่ไม่เคยมาพักแนวนี้นะ ก็ลองมาดูก็ดีเหมือนกันนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่มานอนรถบ้านนะคะสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพหรือไม่ไกลจากกรุงเทพนะที่นี่ก็คือราชบุรีนะคะ อยู่อำเภอบ้านโป่งติดกับถนนใหญ่แล้วก็ติดกับแม่น้ำด้วยนะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ไปไม่ไกลนะแล้วก็มีแบบอ่า activity มีการเขาเรียกว่าอะไรดีก็คือเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเนาะมีนอนรถบ้านนะคะ มีแบบเหมือนตั้งแคมป์มีแบบทำกับข้าวนะก็คือทำหมูกระทะแล้วก็มีแบบอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ให้ ซึ่งก็ค่อนข้างใหม่นะ ก็ที่พักก็น่ารักดีนะคะ บริการดีอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปจากที่นี่นะคะ เราจะไปเที่ยวคาเฟ่กันต่อค่ะ ติดตามชมค่ะ ค่ะและที่นี่นะคะก็ยังมีคาเฟ่ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเข้ามาข้างในคาเฟ่แล้วนะคะ ก็ยังมีรถแบบสวยๆนะ โชว์อยู่ข้างในนะ ก็จะเป็นแบบตกแต่งแบบ art art chic ๆนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ ชอบคาเฟ่ประมาณนี้นะ ก็ลองแวะเข้ามาทานได้นะคะ ก็เก๋ไปอีกแบบค่ะ ค่ะจากที่พักเมื่อกี้นะคะ เราขับรถมาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก็ถึง The Antique Riverside Resort นะ ในนี้เขาก็จะมี High River Cafe นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ริมน้ำนะ ก็ จะเป็นแบบอย่างเงี้ยสไตล์แบบ ค่อนข้างจะบอกว่าชิคๆไทยๆอะไรนิดนึงนะ เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะ มันมีความอาร์ต มีอะไรเขามีสอนแบบเหมือนวาดรูปมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ ก็เครื่องดื่มนะคะ เราสั่งมาอันนี้นะ เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะกันนะ ที่นี่ก็จะเป็น self-service นะ ก็คือว่าเราต้องเอาไปที่โต๊ะเราเองนะ แต่เขาก็จะมีแบบ มีสีมาให้เด็กๆด้วยนะ เหมือนแบบให้ paint อะไรอย่างนี้เนาะ ข้างล่างตรงริมน้ำนะคะ ก็น่านั่งนะ แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปนะ มี prop ให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครเป็นสายที่ชอบถ่ายรูปนะ มาก็โอเคอยู่นะ ค่ะ ที่ริมน้ำนะก็จะมีแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าชิงช้ามีเปลแล้วก็มีที่นั่งนะที่อยู่ริมน้ำก็ สำหรับคนที่แบบต้องการ slow life นะ ก็มานั่งตรงนี้ก็ถือว่าเงียบสงบแล้วก็ได้วิวธรรมชาตินะ ค่ะแล้วเข้ามาอยู่ในบริเวณของ The Antique Riverside นะคะ ก็จะเป็นแบบบ้านเป็นหลังๆอย่างเงี้ยจะแบบออกแนวไทยๆนะ ก็จะมีชื่อบ้านแต่ละหลังนะคะ แล้วก็ติดริมน้ำเนอะมีแบบสระว่ายน้ำเล็กๆนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเผื่อมีใครสนใจอยากจะมาพักที่นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่นี่นะก็ยังมีโซนที่เป็นเหมือนของเก่านะคะ ที่เขาก็สะสมจัดเป็นมุมๆอย่างเงี้ยนะ เป็นร้านตัดผมมีแบบว่าที่อบผมที่เก้าอี้ตัดผมนะคะ นะ ก็ใครที่ชอบสไตล์ของเก่านะ มาที่นี่ก็เหมือนได้รำลึกวันวานนะ มีรูปพระฉายาลักษณ์ของแบบสมเด็จย่าที่ตัด เอ่อพระเกศาให้รัชกาลที่เก้าด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เขาก็ยังมีมุมให้นั่งนะ อันเนี้ยก็คือ เป็นส่วนของตัวที่เป็นที่พักนะคะ ก็จะมีแบบที่นั่งซึ่งก็มีระนาดด้วยนะ ตอนแรกก็แบบเอ้ยจะแบบเป็นเก้าอี้แบบว่าสำหรับทานก็ไม่ใช่นะ ก็คือเหมือนตั้งโชว์ให้ถ่ายรูปอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ไม่ได้มีไม้ให้ตีด้วยนะ ทุกคนพยายามมองหาอยู่เหมือนกันนะ ก็แบบว่าใครที่ชอบแบบของเก่าอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีมุมแบบโชว์ เอาของมาวางโชว์นะ ก็ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะ ค่ะและนี่ก็คือทริปเที่ยวของเรานะคะสำหรับที่มาเที่ยวบ้านโป่งราชบุรีนะคะ ก็เนี่ยมีที่พักมีคาเฟ่นะ แล้วก็ยังมีคาเฟ่อื่นๆอีกนะ ที่นี่ก็เยอะอยู่นะคะ แต่เผอิญว่าเราเลือกมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ได้ดูคลิปของเรานะ แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนอย่าลืมติดตามชมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย